ครับท่านได้ฟังพระพรหมมังคลาจารย์ท่านเจ้าคุณธงชัยวัดไตรมิตรท่านนำมาเปิดตำนานเรื่องราวของพระสุนทรีวาณีซึ่งเป็นปริศนาซึ่งปกปิดมาเป็นเวลาร้อยปีนะฮะครับเดี๋ยวเราจะให้ทุกท่านไปดูลำดับเรื่องของพระสุนทรีวาณีว่าประวัติความเป็นมาอย่างไงนี่คือพระพรหมมังคลาจารย์นะท่านเจ้าคุณธงชัยวัดไตรมิตรนะฮะครับท่านถือว่าเป็นพระคณาจารย์เป็นพระเกจิอาจารย์ที่มีความเข้มขลังศักดิ์สิทธิ์นะฮะครับในวโรกาสที่ได้รับพระราชทาน เอ่อเลื่อน สมศักดิ์สถาปนาสมศักดิ์ขึ้นเป็นพระราชาคณะ เจ้าคณะรองชั้นหิรัญญบัตรนะฮะครับเมื่อวันที่ห้าธันวา ครับท่านก็ได้รวบรวมเอาจำนวนมวลสารเพนยันเพนจานโลหะธาตุที่เป็นมงคลนะฮะได้นำมาจัดสร้างเป็นเหรียญพระสุนทรีวณีเพื่อที่จะแจกกับศิษยานุศิษย์ที่มามุทิตาสการะนะฮะครับนี่คือพระพรหมมังคลาจารย์นะฮะนี่คือพระคาถาพระสุนทรีวณีผู้ใดได้ท่องเป็นประจำครับสติปัญญาจะเกิดครับ สิ่งที่ เรียกว่าสติปัญญาจะเกิดทำอะไรก็จะประสบความสำเร็จถ้าชีวิตความเป็นอยู่ก็จะอุดมพรั่งพร้อมไปด้วยลาภผลพูนทวีมั่งมีสีสุขนะฮะครับพระคาถาสุนทรีวณีนี่คือเป็นเขาเรียกว่ากำเนิดพระพรหมพระพรหม ก็คือพระสุนสุนทรีวณีที่กำเนิดจากดอกบัวนะฮะครับเป็นที่รวมของพระไตรปิฎก แปดหมื่นสี่พัน พระธรรมขันธ์นี่คือเหรียญพระสุนทรีวณีนะฮะครับก็จะมีทั้งเนื้อทองคำ ครับก็จะมีทั้งเนื้อเงินแล้วก็เนื้อ ทองคำลงยาราชาวดีแล้วก็จะมีทั้งเนื้อสำริดนะฮะครับนี่คือเนื้อทองคำลงยาราชาวดีครับเบอร์โทรศัพท์เราอยู่ด้านหน้าท่านสามารถโทรศัพท์ไปสอบถามได้เลยหรือจะไปบูชาได้ที่วัดไตรมิตรนะฮะครับก็จะมีเนื้อเงินลงลงยาราชาวดีก็จะมีแบบต่างๆนี่คือเนื้อนวโลหะเป็นที่รวบรวมของ เขาเรียกว่าทองคำเงินนาคแล้วก็สำริดแล้วก็สังขวานนอนนะฮะนี่คือหนังสือนะฮะประวัติ ตำนานของพระสุนทรีวณีเล่มหนึ่งนะฮะท่านสามารถไปขอได้ที่วัดไตรมิตรนะฮะครับก็จะมีนี่คือพิธีพุทธาภิเษกนะฮะครับเมื่อวันที่หนึ่งธันวาคมนะฮะพระอุโบสถวัดไตรมิตรครับนี่คือพระพรหมมังคลาจารย์นะฮะนี่คือเหรียญ พระสุนทรีวณีแบบที่สองเป็นแบบเสมาก็คือเป็นเนื้อทองคำโรงยาราชาวดีนะฮะครับก็จะมี สีต่างๆครับเป็นสีกำลังวันเป็นสีแห่งความมงคลนะฮะครับแล้วก็จะมีเนื้อเงินลงยาราชาวดีเป็นแบบเสมาครับก็แล้วก็จะมีเนื้อเงินนะฮะแล้วก็จะมีเนื้อนวโลหะหรือจะเป็นเนื้อสำริดนะฮะครับท่านก็สามารถโทรศัพท์ไปสอบถามได้ที่วัดไตรมิตรเบอร์โทรศัพท์ที่เราขึ้นอยู่หน้าจอครับไอเนื้อจะเป็นเนื้อนี่อันนี้จะเป็นเนื้อสำริดหรือเนื้อพิงโกครับสวยงามมากการแกะแบบได้สวยงามข้างหลังจะเป็นรูปพระพรหมสี่หน้านะฮะครับก็แล้วนี่คือหนังสือพระสุนทรีวณีครับพิมพ์ครั้งที่สองนะฮะหรือเป็นเล่มสองนะประวัติจะสมบูรณ์ครับก็จะมีวัตถุมงคลอยู่ด้านในนะฮะท่านก็สามารถไปขอได้ที่ กุฏิเส้นคุณธงชัยนี่คือรูปเขียนในอดีตนะฮะรูปเขียนในอดีตนี่ครับเป็นรูปพระสุนสุนทรีวาณีนะฮะครับซึ่งพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวนะทรงสนพระทัยอันนี้ภาพนี้เป็นในสมัยสมเด็จพระวรรณรัตน์แดงครับเป็นเหตุให้พระพุทธเจ้าหลวงเนี่ยหรือรัชกาลที่ห้าทรงสนพระทัยในเรื่องของพระสุนทรีวาณีนะฮะครับอันนี้ก็เป็นกันครับอันนี้ก็จะเป็นรูปที่ตอนนี้อยู่ที่วัดสุทัศน์เทพวนารามนะฮะเป็นรูปพระสุนทรีวาณีนะฮะครับเป็นรูปพิมพ์หินนะฮะครับก็ค่อนข้างที่จะหาชมได้ยากอันนี้ก็จะเป็นรูปพิมพ์หินเหมือนกันนะฮะครับอยู่ที่วัดสุทัศน์นะฮะค่อนข้างที่จะหาชมได้ยากอันนี้จะเป็นปกหนังสือพระไตรปิฎกของโบราณนะฮะครับปัจจุบันครับต้นฉบับนี่ต้องใช้คำว่าหายากมากๆเลยนะอันนี้เพียงแต่ปก พระไตรปิฎกครับที่มีตำนานของพระสุนทรีวาณีนะฮะครับอยู่ในด้านในนะฮะอันนี้ก็จะเป็นภาพเขียนนะฮะที่อยู่ศาลาของวัดไร่ขิงนะฮะครับซึ่งพระอุบาลีคุณูปมาจารย์นะฮะครับอันนี้ก็จะเป็นพระที่นั่งอนันต์เป็นรูปทรงม้าที่ สมเด็จพระวรรัตน์แดงได้มอบคาถาพระสุนทรีวาณีถวายกับพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวและที่เดินทางไปต่างประเทศที่ไปเสกหญ้าให้ม้าหายพยศนะฮะเป็นจึงเป็นที่มาของ พระที่นั่งอนันต์หรือพระบรมราชานุสาวรีย์ทรงม้าที่ปัจจุบันจะมีประชาชนเนี่ยเคารพนับถือกันมากมายนะฮะครับอยู่หน้าพระที่นั่งอนันต์นะฮะครับก็เรื่องราวของพระสุนทรีวาณีครับก็จะมีมากมายนะฮะอันนี้ก็จะเป็นเรื่อง ของพระบรมรูปทรงม้าตอนที่ท่านเสด็จกลับจากยุโรปแล้วก็นำมาให้ช่างที่ต่างประเทศปั้นและมาประดิษฐานอยู่ที่ หน้าพระที่นั่งอนันตสมาคมนะฮะครับจะมี วัตถุมงคลต่างๆนะเกี่ยวเรื่องราวของหลวงปู่บุญนะฮะครับหลวงปู่บุญหรือว่าพระเกจิอาจารย์ต่างๆนะฮะครับอันนี้ก็ ที่ท่านเสด็จไปต่างประเทศแล้วก็ท่านก็ไปแสดงอภินิหารให้กับกษัตริย์ต่างประเทศได้เห็นได้รู้นะฮะครับก็เรื่องราวของพระสุนทรีวณีว่ามีความขลังมีความศักดิ์สิทธิ์นะฮะนี่คือพระบรมพระรูปของสมบัติสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ห้านะฮะนี่คือเหรียญทรงม้าครับเป็นต้นกำเนิดของพระสุนทรีวาณีนะฮะครับอันนี้คือสมเด็จพระสังฆราชแพรครับผู้ที่ได้สร้าง วัตถุมงคลพระสุนทรีวณีนี่คือเขาเรียกครอบน้ำมนต์นะฮะพระสุนทรีวณีตอนที่สมเด็จพระสังฆราชแปรท่านได้รับสถาปนาเป็นพระพรหมมุนีนะฮะครับปัจจุบันครับราคาหลักหลายล้านนะฮะนี่คือพระสุนทรีวณีแบบบูชานะฮะครับก็อันนี้คือเหรียญของพระสุนทรีวาณีนะฮะครับก็ที่สมเด็จพระสังฆราชแพรได้สร้างไว้สมัยเป็นพรหมมุนีนี่คือหลวงปู่เผือกวัดกิ่งแก้วท่านได้สร้างเหรียญพระสุนทรีวาณีไว้เมื่อปีพศสอง องสี่เก้าหก นะฮะปัจจุบันนี้ค่อนข้างที่จะหาชมได้ยากเพราะว่ามีคนนำไปพกพาราตนาติดตัวก็เกิดอภินิหารนี่คือหลวงปู่แก้ววัดเครือวันได้สร้างพระปิดตาราคาองค์หนึ่งหลายสิบล้านท่านก็ได้ใช้พระคาถาพระสุนทรีวาณีบริกรรมคาถานี่คือหน้าหน้าบันนะฮะของวัดกลางบางแก้วนะฮะที่หลวงปู่บุญวัดกลางบางแก้วท่านได้เอาพระสุนทรีวาณีเอาไปไว้ที่หน้าบันครับอันนี้เป็นวัดกลางบางแก้วที่ผ่านมาเป็นวัดไร่ขิงนะฮะครับนี่คือเรื่องราวของพระสุนทรีวาณีนะฮะครับนี่คือหลวงปู่บุญวัดกลางบางแก้วนะครับซึ่งได้สร้างวัตถุมงคลที่โด่งดังใช้พระคาถาพระสุนทรีวาณีนี่คือเหรียญ เจ้าสัวนะฮะที่ท่านเจ้าคุณพรหมมังคลาจารย์ให้พูดถึงว่าขณะนี้ปัจจุบันครับราคาหลักหลายๆล้านนะฮะแล้วก็จะมีพิมพ์สะดุ้งกลับนะฮะเป็นเนื้อยาวาสนาจินดามณีครับหลวงพ่อบุญก็ใช้พระคาถาสุนทรีวาณีอธิษฐานปลุกเสกนี่คือลีลาหนังตะลุงสะดุ้งกลับเนื้อยาวาสนาจินดามณีซึ่งมีราคาหลักหลายๆล้านนะฮะครับเหรียญพระสุนทรีวาณีวัดไตรมิตรเบอร์โทรศัพท์เราขึ้นหน้าจอท่านสามารถโทรศัพท์ไปสอบถามหรือจะไปบูชาได้นะฮะที่วัดไตรมิตรวิทยารามอยู่ที่กรุงเทพมหานครนะฮะครับมาถึงท้ายรายการครับเพื่อเป็นมหามงคลนะฮะครับก็ท่านที่ชมรายการทั้งในประเทศและต่างประเทศนะฮะตั้งจิตตั้งใจรับพรอันศักดิ์สิทธิ์จากพระพรหมมังคลาจารย์หรือท่านเจ้าคุณธงชัยครับกราบนมัสการครับ
มุนินทวัฒนัมพุชะคัพพะสัมภวะสุนทรี ปานีนังสรนังวานีไมหังปินะยัตตังมนัง ข้าพเจ้าขอนอบน้อมต่อพระธรรม ซึ่งเกิดจากดอกบัวคือพระโอษฐ์ของสมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ซึ่งเป็นที่พึ่งของสรรพสัตว์ จงยังใจของท่านทั้งหลายให้อิ่มเอิบไปตลอดกาล ปรารถนาสิ่งใดก็ขอให้สิ่งนั้นจงสมฤทธิ์สมความปรารถนาอะไรที่ไม่เกิดก็ขอให้เกิดอะไรที่ไม่มีก็ขอให้มีอะไรที่ไม่ได้ก็ขอให้ได้ แก่ท่านมีความสุขกายสุขใจอิ่มเอิบไปตลอดกาลนานเทอญ
สาธุครับหนังสือนะเปิดตำนานพระสุนทรีวาณีก็เรียนเชิญทุกท่านครับไปขอได้ที่วัดไตรมิตรนะฮะจะมีทั้งเล่มหนึ่งเล่มสองผมไม่ทราบว่ายังมีเล่มไหนที่เหลืออยู่บ้างนะอาจจะหมดนะเพราะว่าเป็นที่ต้องการของ มวลมหาประชาชนเพราะคนนำไปอ่านเรื่องราวของประวัติพระสุนทรีวาณีและบางท่านก็นำเอาปกเนี่ยเอาไปตัดแล้วไปใส่กรอบบูชานะฮะเพื่อความเป็นสิริมงคลกับตัวเองครอบครัวและก็คนใกล้ชิดนะฮะมาถึงท้ายรายการของรายการคุยเฟื่องเรื่องพระต้องกราบอาราธนาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่มีจริงในสากลโลกโดยบันดาลให้ทุกท่านแคล้วคลาดปลอดภัยจากภัยพิบัตินานานับประการจะคิดจะทำอะไรขอสมความปรารถนาขอทุกท่านอุดมพรั่งพร้อมไปด้วยลาภผลพูนทวีมั่งมีสีสุขอายุยืนร่ำรวยเป็นมหาเศรษฐีตลอดกาลสำหรับวันนี้ครับสวัสดีครับ